สวัสดีครับวันนี้อยู่กับประเทศสี่คิงเหมือนเดิมนะครับ แบบสี่คิงนะมาถึงเราก็เจอไอ้หน้าโง่บีบแต่นะครับ สัตว์ สัตว์โง่ชิบหาย อย่ากลัวแล้วเชียว เราก็ไม่ต้องสนใจพวกขี้ข้านะครับเราก็เบิกรถเรามา เปิดรถมาปุ๊บใช่ไหมครับ
ไปฟาร์มตังเปล่า
เฮ้ยเฮีย สัตว์อินทอน อินทอนไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยกูไม่เห็นเนาะ
เฮ้ยยังไม่ใส่สุดเลยเฮ้ย เฮ้ยยังไม่ใส่สุดเลยติดได้ไงเฮ้ย ยี่เด็กอินเว้ยเด็กอินเว้ย เฮีย
ใครวะ
แอคสาวได้เวน
แมทฮาร์ดี้
ไอ้ปลาไว้ดม
เอ้ยเบาเฮ้ยไปดิไป
อะไรนำเลย
ไปดิไปดิ
อ่ะ
ไหนอะ เรียนนี้เหรอ
นะไม่อะอยู่
อยู่โรงเรียนนี้เหรอ
อยู่ประชาชื่นอะ
ใช่เหรอ
ใช่แล้วเอ็งอยู่โรงเรียนไหน
ประชาชื่นเหมือนกัน
เฮ้ยอย่าเอ็งอย่ามันตลกได้ป่ะ
ไปฟาร์มตังกันไหม
ฟาร์มตังที่ไหนอะเฮ้ยเฮียแก๊งควยวะ เฮียเอาไหมเพื่อนเอาไหมเปล่า
ไปดิใส่ใส่ชุดดิไหนอยู่ประชาชื่นจริงวะเนี่ย
อ้าวเอ็งอยู่สีอะไรอะ
ฮะ
เอ็งอยู่สีอะไร
สีนี้แหละสีนี้แหละเนี่ยสีนี้
เอาดีเฮ้ยใหญ่เอาไว้เอาไว้
ไม่อยู่
เฮ้ยหลอกกันด้วยว่ะหลอกกันด้วยว่ะ เฮ้ยไม่ไม่ไม่อย่าเรียนมาครับดิ
นี่ การ
อย่าเรียน
เอ้ย ขับดิเฮ้ย
คำนี้ค่าติดตื้นอ่ะค่าติดตื้นขอโทษไหม
ไหนวะ
ข้าเบื่อบูทรงแสกทรงแสกกลางมา
สีแดงไปด้วยกันได้
อยากโดนกระทืบอยากโดน
เฮ้ย
เอ้า
กระทืบว่ะ
ไอ้เหี้ยเก็บปลาแดกข้าว
อะไร
หยอกหยอกหยอกเพื่อนกันเว้ยเพื่อนกันเหี้ยเพื่อนกันเว้ย
ไหนไหนใส่ช็อปใส่ช็อปไหน
ไอ้เราอยู่สีเดียวกัน
สีเดียวกันสีแดงเนี่ย
ไหนใส่ช็อปดิใส่ช็อป
ติดแดงไงหนุ่ม
ข้าจะโม้อีกทำไมวะข้าอยู่สีเดียวกันเอง
แป๊บนึง
Yeah
เออ
let's go let's go
อ่า
ตายใจเฮีย ไอ้เฮียเปิดกันเอง ยาฮู ไอ้เหี้ยคนมันละ
เอามันเอามันเอามัน